สวัสดีครับ ตอนนี้คุณกำลังรับฟังรายการ The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า รายการที่จะพาคุณไปพบกับเรื่องราวของความสยองขวัญที่เกิดขึ้นจริง ในที่ที่คุณอาจจะไม่เคยคาดคิด คุณผู้ฟังครับ ในค่ำคืนนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังเดินทางขึ้นเหนือไปพร้อมกัน ไปยังจังหวัดแม่ฮ่องสอน แต่ภายใต้บรรยากาศที่คลึกครื้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ แต่สำหรับใครบางคน กลับมีเรื่องราวอันน่าขนลุกเกิดขึ้นกับเขา เรื่องนี้เกี่ยวกับชายหนุ่มที่ต้องเข้าเวรดึกในอนามัยแห่งหนึ่ง ที่ติดพูดเล่นจนได้ดี ขอตั้งชื่อเรื่องนี้ว่าคืนเข้าเวรครับ ถ้าคุณผู้ฟังพร้อมแล้ว ปิดไฟใส่หูฟังเพื่อสร้างบรรยากาศ และปล่อยใจไปกับเรื่องราวที่จะเล่าในคืนนี้ได้เลยครับ เรื่องราวที่ผมจะเล่าให้ฟังในคืนนี้ เป็นเรื่องราวที่ส่งต่อมาจากคุณบอย ซึ่งเกิดขึ้นในช่วงเทศกาลสงกรานต์เมื่อปีที่แล้วนี้เองครับ คุณบอยเป็นพนักงานประจำสถานีอนามัยแห่งหนึ่งในจังหวัดแม่ฮ่องสอน คุณบอยเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้มีครอบครัวที่ต้องดูแล ดังนั้นช่วงเทศกาลทีไร กลับบ้านไปคุณบอยก็มักจะเหงาอยู่เสมอ แกเลยตัดสินใจซื้อเวรทุกเทศกาล ซึ่งเป็นอันรู้กันของเพื่อนๆร่วมงานนะครับว่าถ้าใครอยากจะขายเวรเพื่อไปเที่ยวหรือไปใช้เวลากับครอบครัวเนี่ยให้บอกคุณบอย คุณบอยแกซื้อหมดเพราะคุณบอยก็มีความคิดที่ว่า อย่างน้อยเวลาเขาอยู่ที่อนามัย เขาก็ยังมีเพื่อนร่วมงาน มีคนให้คุยจะได้ไม่ต้องรู้สึกเหงา คืนนั้นเองขณะที่คุณบอยกำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ ก็มีเคสฉุกเฉินเข้ามาเคสหนึ่งครับ เป็นเคสของชายหนุ่มที่เมาแล้วขับมอไซค์เสียหลักล้ม สภาพเนี่ยเรียกได้ว่าสาหัสเอาการ เลือดท่วมหน้าท่วมตามาเลยทีเดียว โดยความที่สถานีอนามัยของคุณบอยเนี่ยอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุมากที่สุด รถกู้ภัยเนี่ยก็เลยส่งผู้ป่วยมาที่นี่ แต่ถ้าหากไม่สามารถรักษาได้ทางคุณบอยก็จะติดต่อแล้วส่งตัวผู้ป่วยให้กับโรงพยาบาลที่พร้อมกว่า แต่พอคุณบอยเห็นสภาพของผู้ป่วยเนี่ย ก็อดไม่ได้ครับที่จะบ่นพึมพำออกมาว่า โธ่พี่ ล้มขนาดนี้ผีผ่านปะเนี่ย แล้วคุณบอยก็รีบเข็นเตียงผู้ป่วยไปยังห้องทำแผลทันที คุณบอยเริ่มทำความสะอาดแผลให้คนเจ็บเนี่ยพลางกระแซวไปเพื่อให้บรรยากาศมันไม่ตึงเครียดจนเกินไปว่าแล้วผีที่พี่เจอเนี่ยผู้หญิงหรือผู้ชายครับเนี่ย ถ้าเป็นผู้หญิงสวยป่ะพี่หุ่นเช้งเลยดิ แล้วก็ขำชอบอกชอบใจใหญ่ ในขณะที่เสียงร้องโอดโอยของคนไข้เนี่ยยังดังอยู่ คุณบอยก็กลับได้ยินเสียงแว่วมาตามลม เป็นเสียงที่เบามาก แต่ก็พอจะจับใจความได้ว่า อยากรู้ไหมล่ะ เดี๋ยวมาให้เห็น คุณบอยถึงกับสะดุ้งหันซ้ายหันขวามองไปรอบๆตัว แต่ก็ไม่เห็นใครในห้องทำแผลนอกจากเขาเอง แล้วก็ผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียง คุณบอยเลยคิดว่าตัวเองน่าจะหูแว่วไป ก็เลยหันกลับไปตั้งใจทำแผลต่อ คุณบอยหันกลับมาอีกทีกำลังหยิบผ้าพันแผล แล้วก็ผ้ากอดที่อยู่ในตู้เก็บของข้างผนัง จังหวะปิดตู้เก็บของเนี่ยสิ่งที่คุณบอยเห็นเนี่ยเล่นเอาเขาตกใจเข่าแทบทรุดเลย คุณบอยเล่าว่าเขาเห็นเงาสะท้อนเป็นเงาของผู้หญิงในกระจก ซึ่งนั่งยองๆอยู่บนเตียงของคนไข้ ที่เขาเพิ่งทำแผลให้ คุณบอยตกใจ ถอยกรูไปชนกับเตียงคนไข้อย่างแรง ทำเอาคนไข้คนนั้นถึงกับร้องเสียงหลงออกมาโอ้ยหมอทำอะไรเนี่ยแค่นี้ก็เจ็บมากพอแล้วยังจะทำให้เจ็บอีกเหรอ คุณบอยรีบขยี้ตามองกลับไปที่เตียงอีกครั้ง แต่เขาก็ไม่เจออะไรนอกจากเตียงและคนไข้ที่กำลังมองเขาอยู่ด้วยความไม่พอใจ เขาจึงรีบกล่าวขอโทษขอโพยคนไข้เป็นการใหญ่ ตอนนั้นเองเนี่ยคุณบอยเริ่มรู้สึกว่า วันนี้เขาคงไม่ไหวแล้วแหละ สติสตางค์คงไม่พร้อมทำงาน ก็เลยตัดสินใจว่าอ่ะ งั้นเดี๋ยวกลับบ้านไปพักผ่อนดีกว่า ก็เลยเดินไปหาน้องพนักงานอีกคนที่เข้าเวรอยู่ แล้วก็บอกว่า น้อง คืนนี้พี่ไม่ไหวละสติสตางค์พี่ไม่ดีเลยว่ะเอาเวรพี่ไปควบหน่อยได้ไหม วันนี้พี่ขอกลับก่อนเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเนี่ย พี่จ่ายส่วนของพี่ให้ น้องคนนั้นก็ตกลงรับเวรควบแต่โดยดี ส่วนคุณบอยก็เดินไปขึ้นรถยนต์เพื่อขับรถกลับบ้าน ตอนนั้นเองคุณบอยมองดูที่นาฬิกาเนี่ย ก็เกือบตีหนึ่งกว่าแล้ว คุณบอยก็เลยคิดว่างั้นเรารีบกลับบ้านดีกว่าจะได้รีบกลับไปพักผ่อน ยิ่งดึกก็ยิ่งน่ากลัวทั้งกลัวใจตัวเองทั้งกลัวผี แต่อย่างที่เราทราบกันดีครับคุณผู้ฟัง ทางขึ้นอำเภอแม่สะเรียงเนี่ยเป็นทางขึ้นที่ค่อนข้างจะชันและคดเคี้ยว ในเวลากลางคืนก็จะมืดสนิท ไฟข้างทางก็ไม่ได้สว่างมากนัก ยิ่งถ้าไม่ใช่คนท้องที่จริงๆจะรู้สึกว่าการขับรถขึ้นเขากลางวันว่ายากแล้วกลางคืนว่ายากกว่า ทางคดเคี้ยวซะจนบางทีอาจจะเดาไม่ออกเลยว่า ข้างหน้ามันจะเลี้ยวไปทางไหน แต่คุณบอยเนี่ยเป็นคนท้องที่ ขับรถขึ้นลงถนนเส้นนี้เป็นประจำเลยค่อนข้างจะชำนาญทาง เรื่องขึ้นเขาลงเขาเนี่ย คุณบอยก็บอกว่าเขามั่นใจพอตัวแน่นอน ระหว่างการขับรถคุณบอยก็มักจะเปิดเพลงคอฟังเบาๆไปเรื่อยๆเป็นเพื่อนร่วมทาง คุณบอยขับรถไปได้สักพักเนี่ย ก็สังเกตเห็นว่าข้างทางเหมือนมีคนกำลังเดินอยู่ ใส่ชุดสีขาวผมยาวถึงหลัง ซึ่งตอนนั้นเนี่ย ความคิดของคุณบอยไม่ได้เกี่ยวกับผีสางใดๆเลยนะครับ คุณบอยกลับคิดในอีกแง่หนึ่งว่า น่าจะเป็นคนนี่แหละ แล้วก็น่าจะเป็นคนที่ต้องการความช่วยเหลือ ไม่งั้นเนี่ยจะมาเดินกลางค่ำกลางคืนแบบนี้ทำไม เขาจึงตั้งใจว่าจะขับรถไปใกล้ๆแล้วก็ชะลอเพื่อถามว่ามีอะไรให้เขาช่วยไหมหรือต้องการความช่วยเหลืออะไร แต่คุณบอยก็เริ่มรู้สึกแปลกใจว่า ขับมาตั้งนานแล้วเนี่ยทำไมมันยังไม่ใกล้สักที ยังไม่ถึงคนคนนั้นสักที ในระยะทางมันก็ดูใกล้ๆและด้วยความที่คุณบอยเนี่ยขับผ่านถนนเส้นนี้เป็นประจำเขามั่นใจเลยว่าระยะทางไม่กี่ต้นไม้เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะขับตามไม่ทัน คุณบอยเองก็เริ่มใจคอไม่ดี คิดว่ามันเป็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลสุดๆเลยตัดสินใจว่าเอาวะ งั้นเราเร่งความเร็วขึ้นไปอีกหน่อยละกัน แต่ไม่ว่าจะเร่งความเร็วเพิ่มขึ้นขนาดไหน รถก็ไม่สามารถแซงพ้นหรือไปใกล้กับคนคนนั้นได้เลย จนกระทั่งเขาหยุดเดิน แล้วหันกลับมามอง จังหวะตอนนั้นกลายเป็นว่ารถของคุณบอยก็ขับผ่านไปเฉยๆคุณบอยสังเกตว่าคนที่หยุดเดินตรงนั้นเนี่ย น่าจะเป็นผู้หญิง ผมยาวถึงกลางหลัง สวมชุดสีขาวลากพื้น บนชุดมีคราบเลือดกละกลังเต็มไปหมด พอคุณบอยขับรถผ่านไปได้สักพักก็รีบมองกระจกข้างทันที สิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบช็อก เพราะผู้หญิงคนนั้นเนี่ย ยกมือขึ้นโบกมือให้กับคุณบอย แถมมองตามรถคุณบอยแบบไม่ละสายตาเลย พอคุณบอยขับผ่านไปได้สักพักเขาก็พยายามมองผ่านกระจกหลัง ปรากฏว่ารถคุณบอยเนี่ยขับมาจนพ้นสายตาจนพ้นจุดที่ผู้หญิงคนนั้นนี่ยืนอยู่ แต่จู่ๆวิทยุเจ้ากรรม มันก็ดังขึ้น แล้วก็มีคลื่นแทรกจากเพลงที่เขาฟังอยู่เนี่ยก็เป็นเสียงซ่า แล้วก็เป็นข่าวอุบัติเหตุรถเสียหลักคว่ำที่ทางหลวงชนบท แล้วก็ตามมาด้วยเสียงพูดที่แทรกเข้ามาในคลื่น เป็นเสียงแหบแห้งเสียงนั้นเนี่ย บอกคุณบอยว่า เห็นฉัน หรือยังล่ะ คุณบอยถึงกับขนลุกซู่ไปทั้งตัว มือนี่เย็นเฉียบไปหมด เขารีบเร่งคันเร่งจนสุดเลย เรียกได้ว่ากดมิดไมล์เพื่อให้พ้นจากตรงนั้นให้เร็วที่สุด ตอนนั้นคุณบอยจินตนาการว่า ตัวเองเนี่ยน่าจะอยู่ในหนังผีสักเรื่อง พยายามมองกระจกหลังเป็นระยะระยะ เพื่อดูว่ามีผีโผล่มาทำให้เขาตกใจไหม พอหันไปมองกระจกหลังอยู่พักหนึ่งเนี่ยเขาไม่เจออะไรคุณบอยก็ใจชื้นขึ้นมา ถอนหายใจออกมาเฮือกใหญ่ ด้วยความโล่งอกว่า มันไม่น่าจะมีอะไรแล้ว แต่ยังไม่ทันได้สบายใจ เขาก็เหลือบไปมองกระจกหลังอีกสักครั้งหนึ่ง ปรากฏว่าสิ่งที่คุณบอยเห็นเนี่ย ทำให้คุณบอยเนี่ย กรีดเสียงหลงออกมาเลย ผู้หญิงคนนั้นนั่งอยู่ที่เบาะหลังรถของเขา เธอเนี่ยค่อยๆเงยหน้าขึ้นมา ทำให้คุณบอยเห็นใบหน้าของเธอค่อนข้างจะชัดเจน ใบหน้าที่ซีดขาว ราวกับศพ ริมฝีปากสีดำคล้ำช้ำเลือดช้ำหนอง ผิวเธอช้ำเป็นจ้ำๆราวกับว่าไปโดนอะไรกระแทกมาอย่างแรง ดวงตาของเธอขุ่นมัวจนแทบขาว ไม่มีแววตา เธอค่อยๆเสยะยิ้มให้กับคุณบอยทีละนิด พร้อมกับถามคุณบอยด้วยเสียงยันยาน ฉันสวยไหมล่ะ เหมือนที่เธอคิดไหม คุณบอยกรีดร้องออกมาสุดเสียง แต่เท่านั้นมันยังไม่พอ สิ่งที่ทำให้คุณบอยต้องตกใจจนสติหลุดก็คือ จู่ๆเนี่ยรถของคุณบอยดับลง แถมเบรกเนี่ยก็เหมือนจะเหยียบไม่ได้เหมือนติดอะไรสักอย่าง ทำให้รถเนี่ยไม่สามารถเบรกได้ คุณบอยต้องคอยประคองรถที่กำลังไหลลงเขามาเรื่อยๆเนี่ย เรียกได้ว่าเป็นสภาพที่ทุลักทุเลไม่น่าดูเอาซะเลย แต่ก็เหมือนว่าดวงของคุณบอยเนี่ยยังดี รถของคุณบอยไหลมาหยุดที่หน้าวัดแห่งหนึ่ง พอรถนิ่งได้เนี่ยคุณบอยรีบปลดเข็มขัดวิ่งไปเคาะกุฏิของหลวงตาอย่างแรง แต่ไม่นานหลวงตาก็เปิดกุฏิออกมา ถามคุณบอยว่าโยม เป็นอะไร มีอะไรหรือเปล่าทำไมดูแตกตื่นขนาดนั้น แล้วมาเคาะกุฏิอาตมาตอนนี้มีอะไรหรือเปล่าโยม คุณบอยตกใจจนพูดไม่รู้เรื่อง ได้แต่ชี้นิ้วไปที่รถของตัวคุณบอยเองแล้วก็บอกหลวงตาด้วยเสียงสั่นเครือว่า หลวงตาช่วยผมด้วย ผมโดนผีหลอกครับหลวงตา หลวงตาชี้มือไปที่รถของคุณบอยแล้วก็ถามว่า ใช่โยมผู้หญิงคนนั้นหรือเปล่า คุณบอยตกใจกระโดดโผล่เข้าไปกอดขาของหลวงตาอย่างแน่นตัวคุณบอยนี่สั่นงิกงิกงิก หลวงตาเลยถามคุณบอยกลับไปว่า แล้วโยมไปทำอะไรเขาล่ะ เขาถึงตามโยมมาขนาดนี้ คุณบอยสะอึกสะอื้น พลางเล่าเรื่องราวทั้งหมดให้หลวงตาฟัง หลวงตาท่านฟังจบก็บอกว่า งั้นคืนนี้ โยมนอนที่วัดนี่แหละ เดี๋ยวพอเช้าเราก็ไปทำบุญ อุทิศส่วนกุศลไปให้เขา แล้วก็ขอขมาเขาด้วยที่ไปพูดจาไม่ดีใส่เขา คืนนั้นเองเนี่ยคุณบอยก็นอนพักอยู่ที่กุฏิของหลวงตาจนเช้า พอรุ่งขึ้นคุณบอยก็ทำบุญตักบาตรอุทิศส่วนกุศลไปให้ตามที่หลวงตานี้ได้แนะนำ แต่ก่อนกลับเนี่ยหลวงตาก็บอกกับคุณบอยว่า ถ้าหากต้องการความสบายใจ กลัวว่าเขาจะมาตามอีก งั้นมาช่วยงานหลวงตาหน่อยได้ไหม คุณบอยก็ตอบตกลงทันที แต่สิ่งที่หลวงตาขอให้คุณบอยมาช่วยเนี่ยมันดูแปลก เพราะหลวงตาท่านเนี่ยพาคุณบอยเดินไปยังป่าช้าข้างหลังวัด คุณบอยเองเนี่ย จากเหตุการณ์เมื่อคืนก็ยังรู้สึกกลัว ระหว่างเดินไปก็มองซ้ายมองขวา เรียกได้ว่าระแวงไปหมด แต่ด้วยความที่คุณบอยเนี่ยรับปากหลวงตาไปแล้วก็ไม่อยากผิดคำพูดเขาจึงเดินตามหลวงตาเข้าไปในป่าช้า พอไปถึงหลุมศพหนึ่งเนี่ย หลวงตาก็ยื่นผ้าผืนหนึ่งให้กับคุณบอย บอกคุณบอยว่าทำความสะอาดหลุมศพนี้ให้หน่อย คุณบอยก็ค่อยๆเดินเข้าไปใกล้หลุมศพตามที่หลวงตาบอก เขาเริ่มเช็ดทำความสะอาดป้ายหลุมศพอย่างตั้งใจนะครับ จนกระทั่งคุณบอยเนี่ยไปสะดุดกับรูปภาพที่ติดอยู่บนป้ายหลุม รูปถ่ายรูปภาพนั้นเนี่ยทำเอาคุณบอยถึงกับหงายหลัง เพราะรูปถ่ายนั้นมันดูคล้ายกับผีผู้หญิงที่เขาเจอเมื่อคืนเลย หลวงตาที่เดินตามมาเห็นท่าทางของคุณบอยกำลังตกใจอยู่ก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวหรอกโยม เราแค่มาขอโทษเขาก็พอ คุณบอยตั้งสติได้ก็รีบยกมือไหว้ไปที่ป้ายหลุมศพ แล้วก็ขอโทษผู้หญิงคนนั้นด้วยความรู้สึกผิดจริงๆ หลวงตาก็ลูบศีรษะของคุณบอยเบาๆแล้วก็บอกว่า ไม่ต้องกลัวแล้วนะโยม เขาให้อภัยโยมแล้ว คราวหน้าคราวหลัง คำพูดคำจาก็ระวังหน่อยนะ คุณบอยพยักหน้าพร้อมรับปากหลวงตาด้วยความรู้สึกผิด แล้วหลังจากนั้นมาเนี่ย คุณบอยก็ไม่เคยล้อเล่นกับความตาย หรือพูดจาไม่ดีกับสิ่งที่มองไม่เห็นอีกเลย อันที่จริงเนี่ยรวมถึงเพื่อนๆของคุณบอยและคนรอบตัวของคุณบอยด้วยเช่นกัน คุณผู้ชมครับ เรื่องราวคืนเข้าเวร ก็จบไปแล้วนะครับต้องขอบคุณคุณบอยมากจริงๆสำหรับเรื่องนี้ก็สอนอะไรเราหลายๆอย่าง แต่สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็เห็นได้ชัดมากที่สุดเนี่ย น่าจะเป็นเรื่องของการพูดล้อเล่นไปเรื่อย ในบางครั้งเนี่ยการที่เราล้อเล่น มันอาจจะดูสนุกสำหรับเรา แต่สำหรับคนอื่นเขาก็อาจจะไม่ได้สนุกกับเราทุกคน การที่จะล้อเล่นบางทีก็อาจจะต้องดูเวลาและกาลเทศะด้วยเช่นกัน ที่สำคัญ ก็อาจจะต้องคิดถึงใจผู้อื่นด้วย ไม่ต้องพูดถึงผีสางหรอกครับ แค่คนรอบตัวเราก็พอ คิดซะว่าใจเขาใจเราครับ เอาละครับสุดท้ายนี้คุณผู้ฟังคิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้มีประสบการณ์หลอนๆกันหรือเปล่า ถ้ามีอย่าเก็บไว้คนเดียวนะครับมาคอมเมนต์เล่าให้พวกเราฟังหน่อย ผมและทีมงาน The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่ารออ่านทุกเรื่องราวจากทุกท่านอยู่เสมอครับ และเช่นกันครับถ้าหากคุณผู้ฟังชื่นชอบเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยเช่นกัน และถ้าไม่อยากพลาดเรื่องราวสยองขวัญแบบนี้ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวหลอนๆในครั้งต่อไปที่เราจะนำมาเสิร์ฟให้คุณผู้ฟัง สำหรับคืนนี้ ผมและทีมงาน The Midnight Radio คืนนี้ผีเล่า คงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกท่านหลับฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ